แก่การตัดผักมากเลยนะ อากาศเย็นๆ และที่สำคัญพระอาทิตย์จะไม่ขึ้นแบบเนี้ย
เอาไว้กินแล้วก็มาเรียนรู้กันฟรีๆได้นะ
ก็ เราอ่ะ
ปลูกเคลไว้โรงเรือนหนึ่งนะ เนี่ยก็หลายเดือนแล้วนะหกเจ็ดเดือนแล้วต้นเขาก็สูงมากขนาดนี้แหละ เราตัดไปขายที่ศาลากลางจังหวัดหลายเที่ยวแล้วนะ ตอนนี้ใบเขาใหญ่มากเลย และที่สำคัญมันกรอบมากเราปลูกบนดินนะไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี ตอนนี้สิ่งที่ใช้ก็คือเป็นน้ำหมักนั่นแหละ ลดลงไป จะว่าลดก็ไม่ใช่หรอก เพราะว่ามันใช้ระบบน้ำหยด เดินท่อน้ำหยดไว้ใต้แผ่นพลาสติกแบบนี้นะ ผ้าคลุมแปลงเขาเรียกอย่างนั้นแหละ แล้วก็เจาะรูแล้วก็ข้างใต้มันก็จะมีสายน้ำหยด และที่สำคัญไอ้ก่อนที่จะปลูกอ่ะเราใช้มูลไส้เดือนกับมูลวัวนะ ตีตีตีแล้วก็หมักเอาไว้ อันเนี้ยใช้เวลาประมาณหกเดือนแล้วนะ ต้นเขาใหญ่มาก ดูดิใบอ่ะประมาณเกือบเกือบสองคืบคนน่ะแหละจะว่าใบต้นเขาไม่ได้ใหญ่ เพียงแต่ว่าใบอ่ะเขาใหญ่เฉยๆ ต้นก็เล็กๆเรียวๆยาวๆอ่ะนะ ตอนนี้เริ่มนอนลงไปบ้างแล้วล่ะ แล้วไม่ได้ใช้ไม้ปักค้ำยันอะไรทั้งนั้นน่ะนะปล่อยเขาไปตามธรรมชาติ ทางด้านบนเนี่ยเรากางสแลนไว้เป็นสแลนสีเงินน่ะนะ กันแสงได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้นแหละ จำไม่ได้แล้วข้างเป็นมุ้งสีขาวนะ
มุ้งด้านข้าง
ตาสี่สิบ แต่หลังคาข้างบนเนี่ยไม่มีแล้วนะ ลมมาไปกินตั้งนานแล้ว ก็เลยหันมาปลูกผักเคลแบบเนี้ย ตัดขายสบายใจเฉิบเลยตัดมา สามสี่ เดือนแล้วนะ เพราะต้นเคลอ่ะเขาอยู่ได้นานนะเป็นปีเลยวันจันทร์เพื่อเตรียมไปขายวันอังคาร
ตัด
และตัดวันพฤหัสเพื่อเตรียมไปขายที่ศาลากลางวันศุกร์
เคลเก็บมาจากในสวน ขนาด หนึ่งศอกพอดี เป็นเคลใบหยิกนะ ปลูกเองไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง และที่สำคัญ กรอบ นี่นะ มีน้ำพริกปลาทูแบบนี้ ก็เอาเคลมาจิ้ม แล้วก็ไม่ขม ไม่เฝื่อน กรอบ
กินได้ทั้งเป็นผักสดแล้วก็นำไปผัดทำให้สุกก็ตามแต่จะกินเลยนะ บางคนเขาก็เอาไปอบหรือเอาไปทอดกรอบๆ
ปลูกเองกินเอง สุดยอดละ
ถ้าใครสนใจมาเรียนรู้ฟรีๆได้นะที่ละออฟาร์ม